TECNO POVA 5 Gaming Smartphone ที่ราคาเบาที่สุดในปีนี้ที่อุ้มเคยรีวิวมา ราคาตัวนี้ไม่ถึง 5,000 บาท แต่ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต gaming G99 แถมแบตเนี่ยก้อนใหญ่มากๆถึง 6,000 มิลลิแอมที่สำคัญตัวนี้เล่น Free Fire แบบลื่นลื่นลื่นมากๆ จะเป็นยังไงวันนี้อุ้มพาไปดูกันเลย เปิดมานะคะก็ซัดเต็มเหนียวกันเลยนะกับเกม Free Fire แบบนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่อุ้มเนี่ยเอามาเล่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องราคานี้มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นแน่มันต้องได้แบบนี้นะทุกคน ก็คือทั้งเรื่องของความลื่นไหลด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบบ action ต่างๆอ่ะมันต้องทันนะ แล้วที่สำคัญทุกคนตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นสเตอริโอนะคะ ก็คือเสียงเนี่ยดีมากๆนะ เดี๋ยวอุ้มจะลองเปิดเสียงนะคะ ให้ดูเวลาที่เรายิงอะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่แค่เสียงดีเพียงเดียวทุกคน เพราะว่าตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่และเป็นจอตรง เราสามารถที่จะจับนะคะ ถือเนี่ยในการเล่นนะในการกดออก skill เนี่ยได้ง่ายมากๆนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วนะคะ ความละเอียดระดับ Full HD Refresh rate ของเขานะคะจะอยู่ที่ 120 Hz นะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะ Touch Sampling Rate เนี่ยจะอยู่ที่ 240 Hz เลยทีเดียว เล่นกันมันๆแบบนี้เลย เฮ้ย นี่คือไม่ถึง 5,000 นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ราคาดีจริงๆนะ ส่วนตัวชิปของเขานะคะ ชิปของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับชิปนะที่เป็น MediaTek Helio G99 ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆนะคะ มากับขนาด 6 นาโนเมตรด้วยกันนะ ตัวชิปตัวนี้นะคะจะช่วยเนี่ยทำให้การประมวลผลเนี่ยไวมากยิ่งขึ้น ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวอุ้มจะลองนะคะ หมุนไปหมุนมาให้ดูเห็นไหมเวลาที่เราขยับนะคะ หรือว่าเรานะเคลื่อนไหวเนี่ยตัวละครนะคะ สังเกตได้เลยว่ามันจะแบบลื่นไหลมากๆนะคะ แล้วก็เสียงของมันเนี่ยทำออกมาได้ดีสุดไปเลยนะ แล้วตัวนี้เองนะคะก็จะมาพร้อมกับแรมนะคะถึง 16 กิกด้วยกันก็คือตัวเครื่องเนี่ยให้แรมมา 8 กิกนะคะ แล้วก็จะมี Extended RAM นะคะอีก 8 กิกรวมกันเนี่ยเป็น 16 กิกนั่นเองส่วนตัว ROM นะคะ ROM เนี่ยจะมีให้เลือก 128 กิกแล้วก็ 256 กิกค่ะสำหรับตัวที่ราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นตัว ROM 128 กิกนั่นเองนะ ตัวนี้เองนะคะจะรองรับนะบลูทูธ 5.0 นะคะ แล้วก็รองรับเนี่ย Dual Nano SIM อีกด้วยค่ะ ตัวนี้เองนะคะก็จะมาพร้อมกับ Android 13 นะคะ ส่วนเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับตัว Vapor Chamber Cooling นะคะทำให้อุณหภูมิของตัวชิปเซตเนี่ยคืออุ้มเล่นเนี่ยหลายเกมแล้วนะ แล้วอุ้มก็รู้สึกว่าเทียบกับตัวแพงๆหลายตัว ตัวนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันอุ่นนะคะ หรือว่ามันร้อนขึ้นมาเลย อุ้มเล่นจบเกมไปหลายเกมมากๆนะคะทำเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยได้เป็นอย่างดีมากๆเลย และแบตเตอรี่ทุกคน อย่างที่บอกไปว่าเล่นมาหลายเกมแล้วนะคะ ตอนนี้แบตเหลือ 90% นะ เต็มๆแบบนี้เลย ด้วยความที่แบตนะคะ มันมากับแบตก้อนใหญ่ข้างมากนะถึง 6,000 มิลลิแอมนะคะ ก็เลยทำให้สามารถนะคะเล่นได้อย่างยาวนานด้วยนะตัวนี้ เอามาแล้ว เจอไป นั่นไงงั้นเดี๋ยวอุ้มจะออกจากตรงนี้ไปนะคะ ให้ทุกคนดูนะ เรื่องของเสียงนิดนึงว่าคุณภาพเสียงจริงๆนะคะ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นั่นไงโดนไปแล้วนะเสียงดังสะใจเลยวะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบเสียงนะที่เป็นระบบเสียงสเตอริโอนะคะเสียงจะออกตรงนี้กับตรงนี้นะแล้วก็ระบบเสียงจะเป็น DTS นะคะเอ้ยเสียงดีมากนะด้วยความที่ตัวนี้นะคะมันจะมี Z Axis นะคะ Linear Motor เนาะแล้วก็มี Hard Gyroscope ด้วยทำให้นะคะเวลาที่เราเนี่ย ยิงหรือเวลาที่แบบตัวละครเดินอะไรแบบนี้เราจะรู้สึกเลยว่าเครื่องเนี่ยมันสั่นหน่อยๆนะคะซึ่งก็ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเราเนี่ยมันมากยิ่งขึ้นทุกคนโคตรดีอ่ะยังไม่พอนะคะตัวนี้จะรองรับนะคะคุณภาพเสียงที่เป็น Hi-Res อีกด้วยนะ รวมๆแล้วนะคะก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมสุดๆไปเลยยังมีนะคะ Panther Game Engine 2.0 มาให้นะคะให้ช่วยเนี่ยรักษา frame rate เนี่ยโดยใช้ AI นะถ้าคุณเนี่ยเอาไปเล่นนะคะพวก ROV เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าตัวเนี้ย ช่วยได้เยอะมากนะคะ เรียบร้อยเทคโนโลยีตรงนี้นะคะจะเข้ามาเนี่ยช่วยนะคะเรื่องของการระบุนะเสียงฝีเท้าเหมือนเมื่อกี้พอมันมีนะคะคู่ต่อสู้เข้ามานะเราจะรู้เลยว่าเขาเดินมาจากทางไหนเราก็ยิงนะคะไปถูกทางก่อนที่จะเห็นตัวเขาอีกนะคะแล้วก็การสั่นสะเทือนเนี่ยแบบ 4D อีกด้วยมันมากลองว่า ได้ที่2ไม่เป็นไรแต่ว่าดีมากแล้วดีมากจริงเมื่อกี้เล่นเกม Free Fire กันไปแล้วนะคะขอพามาดูว่าตัวเครื่องนี้มันมีการ collab นะคะกับทาง Free Fire เนี่ยยังไงกันบ้างเอาแต่ด้านหลังเลยแล้วกันนะคะรู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยทำออกมาได้หรูหราดูสวยงามเกินราคามากๆค่ะเขาจะทำดีไซน์เป็นแบบ 3D นะคะดูเป็น gaming แบบนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสัมผัสเนี่ยมันจะเรียบนะคะมันไม่ได้แบบมี texture ที่แบบยื่นขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วตัวกล้องเนี่ยก็ถูกวางแบบว่าไม่มีส่วนไหนยื่นออกมาจากตัวฝาหลังเลยว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะคะกล้องตัวนี้ทุกคนมากับกล้องนะคะความละเอียด50ล้านพิกเซลนะคะเป็นกล้อง2ตัวนะความละเอียดสูงสุด50ล้านพิกเซล AI Camera ค่ะแล้วจะมีกล้องนะที่เป็น Portrait Beauty มาให้นะคะเดี๋ยวมีตัวอย่างภาพให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะส่วนกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้ความละเอียด8ล้านพิกเซลนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า TECNO POVA นะคะตัวเครื่องเนี่ยด้านข้างจะมาแบบเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะแล้วก็จะมีที่สแกนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นปุ่ม power ในตัวนะคะอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีที่ใส่ซิมนะคะเมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีรูเสียบหูฟังมาให้แล้วก็จะเป็นพอร์ต USB Type C ค่ะลำโพง2ตัวแน่นอนนะมั่นใจได้เลยค่ะฝีมืออุ้มเป็นแบบนี้ใน สวยงามเนาะจริงๆเนี่ยหน้ากล่องของเขานะคะก็จะเป็นน้องแคลรี่แบบนี้ด้วยนะเท่มากๆค่ะและในกล่องเองนะคะก็จะมีของแถมมาให้ด้วยนะก็จะเป็นทั้งสติกเกอร์นะคะจะมีสติกเกอร์ Free Fire แล้วก็มีการแลกไอเทมมาให้ในกล่องนะคะตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลยแล้วทุกคนเห็นนี่ไหมนี่คือความเก๋หนึ่งนะคะด้วยความที่เขาเนี่ยจับมือกันเนาะคุณสามารถที่จะแตะตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็ดู wallpaper มีหลากหลาย character นะคะ ให้เราเลือกนะ สมมุติจะเปลี่ยนนะคะ เป็นอันนี้อุ้มก็กดปึ้งจิ้มปุ๊บมาเลยนะคะ wallpaper จะเปลี่ยนนะ ยังไม่พอไม่ใช่แค่เรื่องของ wallpaper เท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ ringtone กับ notification tone นะคะ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังว่ามีเสียงอะไรบ้างนะ อันแรกเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะคะ Free Fire MVP อันที่2นะคะ Unite 01 Unite 02 Unite 03 Unite 04อะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถมาเลือกได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเนี่ยใส่มาให้ในเครื่องนี้เลย เมื่อกี้นะคะอุ้มเกริ่นเรื่องของกล้องไปแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าคุณภาพภาพออกไปเป็นยังไงบ้าง หลายคนนะจะซื้อไปเล่นเกมก็กังวลใช่ไหมเดี๋ยวอุ้ยถ่ายแฟนไม่สวยหรือยังไงหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยอุ้มถือว่าโหมด Beauty นะคะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ หลายภาพนะคะที่อุ้มถ่ายออกมาแล้วแบบเอ้ยเกินคาดอะสำหรับมือถือราคานี้นะคะ ทั้งคนทั้งวิวตัวอย่างเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย งั้นก็จะจบกันไปนะคะ เดี๋ยวผมขอ test อีกสักเกมละกันเกมนี้เป็นเกมโปรดอุ้มตอนนี้เลย Harry Potter นะคะ Magic Awaken เล่นเกมนี้ไหวก็จบแล้วทุกคน อยากให้ฟังนะคะ ทั้งเสียงนะ แล้วก็อยากให้ดูนะคะ ทั้งภาพด้วยนะว่ามันออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
Incendio! Antipodean Overlay. What do you now you're in trouble. Form. Manticore moves. Bludger. Inflatus. Ventus.
เย่ประมาณนี้นะ เสียงดีนะ ภาพก็สวยนะคะ โดยรวมเนี่ยอุ้มว่าทำ performance ออกมาเนี่ยได้ใกล้เคียงตัวแพงๆกว่านี้เนี่ยหลายตัวเลยนะคะทำได้ดีทำได้ดี ถ้าถามอุ้มหรอก็อาจจะมีเรื่องของจอนั่นแหละที่อุ้มรู้สึกอย่างว่าขอบเนี่ยมันอาจหนาไปนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะข้างล่างเนี่ยที่เหลืออุ้มว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นด้านหลังที่อาจจะติดแบบพวกรอยนิ้วมือเยอะไปนิดนึงนะคะ นอกนั้นเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆงั้นเดี๋ยวมาสรุปราคาให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับตัว TECNO POVA 5 ตัวนี้ค่ะสำหรับรุ่นนะคะ RAM 8 GB ROM 128 GB ค่ะ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท จะเป็นช่องทาง online เท่านั้นนะคะ แล้วอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นตัว 216 GB นะคะ RAM 8 GB ตัวนั้นจะอยู่ที่ 5,799 บาทค่ะ สีจะมีเลือก 2 สีนะคะ สีนี้ชื่อ Amber Gold อีกสีชื่อ Mecha Black นะคะ มีทั้งหมด 2 สีให้เลือกด้วยกัน ซึ่งในกล่องนะคะก็จะมีของแถมที่ผมบอกไปนะ สติกเกอร์นะคะ Free Fire กับตัวที่เป็นการ์ด item นะคะ มีให้เลย สรุปเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงละกันหลังจากที่ผมใช้งานมานะคะเขาเนี่ยถือว่าเคลมนะเรื่องของตัวแบตนะคะสำหรับการเล่นเกม Free Fire ไว้ที่ 11 ชั่วโมง ถ้าใครชอบเล่นนะต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถทำได้ประมาณนั้นเลย แล้วก็ตัวนี้เองนะคะก็จะชาร์จเร็วนะคะอยู่ที่ 45 วัตต์นะ มีเทคโนโลยี Smart Charge 45 วัตต์ ชาร์จแบบ reverse นะคะได้ที่ 10 วัตต์อีกด้วยนะ เอาเป็นว่านะคะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่มีงบไม่ถึง 5,000 แล้วอยากจะเล่นเกม โดยเฉพาะเกม Free Fire ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้อง Free Fire นะทุกคน เกมประมาณนี้ที่หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเล่นลื่นหรือเปล่าวันนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะคะว่าลื่นแน่นอนและเล่นเนี่ยโหที่ 1 ที่ 2 ตลอดจริงๆนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้ากับตัว TECNO POVA 5 นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ